สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผม ก็อยู่กับช่องวิถีไทเลยนะครับผม เกี่ยวกับการรีวิวมีดนะครับผม ก็วันนี้ก็จะ เอา ควานช้างนะครับผมควานช้างสิบสี่นิ้วนะครับผมควานช้างสิบสี่นิ้ว ด้ามไม้มะเกลือนะครับผม ควานช้างสิบสี่นิ้วไม้มะเกลือ เป็นเหล็ก ทำออกมาจากเหล็กแหนบนะผมเป็นเหล็กแหนบ ขัดขาวนะผมสิบสี่นิ้วนะผม เบิ้งเอามันไป <laughs> เอามันไปแล้วกู <laughs> เบิ้ง <laughs> ไปไปไป เอากุ๊กเรียกมันไปดิ เอา ครับผมเป็นสิบสี่นิ้วนะผม ด้ามก็อยู่ประมาณแปดนิ้วนะผมด้ามประมาณแปดนิ้ว เป็นด้ามไม้มะเกลือนะผม ก็เป็นมีดที่ลูกค้าสั่งทำไว้นะผม พอดี ลูกค้า มีปัญหาในการ รับของนิดหน่อยนะผมลูกค้า ก็เลยขาดการติดต่อกันมาพักหนึ่ง ขาดการติดต่อกันมาพักหนึ่งแล้วนะผม ก็รอลูกค้าประมาณหลายเดือนแล้วแหละ ละประมาณเดือนกว่าๆเนาะประมาณเดือนกว่าๆนะผมก็เลยเอามารีวิวขายก่อนนะผม แต่เกิดถ้าลูกค้าถ้าเกิดเจ้าของนะผมเจ้าของท่านที่สั่งไว้นะผมผ่านมาเจอคลิปก็ ถ้าพร้อมพร้อมรับสินค้าตอนไหนก็ทักทายมาได้นะผมผมจะทำเล่มใหม่ให้นะผมสำหรับเล่มนี้ขออนุญาต แบ่งปันให้กับ ท่านอื่นก่อนนะผม ขัดขาวทั้งใบนะผม เป็นมีดทรงควานช้างนะผมควานช้าง ก็เป็นมีด ค่อนข้างที่จะเรียวเล็กนะผม ก็ฟันงานหนัก ก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะผมแต่ก็ฟันได้เช่นฟันได้เหมือนเดิมแต่ก็อาจจะไม่เหมาะในการ ในการฟันนะผม ฟันไม้เนาะในการฟันไม้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่แต่วันนี้จะเอามาฟันไม้ให้ดูนะผม ฟันไม้ให้ดู จะเอามาฟันไม้มะขามให้ดูนะครับว่าฟันฟันได้หรือเปล่า ก็ฟันได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะนะผมเพราะว่าด้วยการด้วยที่ ความกว้างและความ ตัวใบมีดมันค่อนข้างจะเล็กนะผม อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะผม ว่าจะฟันไม้ได้ไหมนะผมหรือว่าจะฟันได้ดีหรือไม่ดียังไงนะผม ก็เล่มนี้เป็นหลูจองนะผมหลูจองราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะผมไม่รวมค่าจัดส่งนะผมว่าเป็นด้าม ด้ามพิเศษแล้วก็ ความยาวอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะผมสิบสี่นิ้วเฉพาะ เฉพาะคอนี่ขึ้นไปนะผมสิบสี่นิ้ว ด้ามอยู่ประมาณแปดนิ้ว ก็จะมี ฝักท่อ พี วี ซี แถมไปให้นะผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะผม ถ้าไหนสนใจก็ทักทายมาได้นะผมเดี๋ยวจะมารีวิวฟันไม้มะขาม ให้ดูนะผมคร่าวๆนะผม มาจับกล้อง พยายามอยู่ห่างๆนะผม ยืน ถ้ายืนอย่างเงี้ยอันตรายนะผมเพราะว่าอาจจะหลุดมาโดนขาได้นะผม เพราะว่ามีดมันยาวนะ อันตราย เวลาฟันนะ ข้าวเนาะแค่นี้แหละ เอ่อผมมีดก็ยังอยู่นะผมปกติเพราะว่า ผลิตจากแหนบนะผมชุบ ชุบในระดับที่ไม่แข็งจนเกินไปนะผมสำหรับมีดที่เราทำนะผมถ้าแข็งเกินไปก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการแตกหัก ก็จะทดสอบให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมสำหรับ ควานช้างสิบสี่นิ้วนะผมท่านไหนที่สนใจก็สามารถ สั่ง ทักทายนะครับผมมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะผม ครับผมก็สำหรับมีดนะผมสำหรับมีดเรามี หลายทรงครับผมหลายทรงถ้าท่านไหนสนใจนะผมก็ทักทายเข้ามาในไลน์ได้นะครับผมว่า ขอดูทรงมีดทรงอะไรได้นะผมก็ถ้าสนใจก็สามารถสั่งทำได้เลยนะผม สนใจสั่งทำได้เลยนะผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่ให้ยาวมากนะผม เออเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนะผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ